เขาคือใครล่ะครับ
เขาคือบอยแบนด์มาจากอังกฤษชื่อ One Direction
อ๋อ
เออ จ้าจ้าจ้าไม่ต้องยังยังไม่ต้องฟินเขายังไม่มา เขาเขามาปีหน้าใช่ป่ะ ปีหน้าหวังว่าใช่ไหมคาดว่าไปดูไหมไปดูไหม ไปดูนี่เป็นพวกชอบเสพคอนเสิร์ตไงอะไรมาไปหมด วันนี้ก็ ก็ไป นะ ไปดูดงบัง เพราะฉะนั้นตอนถ่ายรูปก็เร็วๆกันหน่อยกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวพี่จะได้รีบไปไงโอเคไหม เดี๋ยวเราแบบรีบไปแล้วทุกคนก็แบบอะไรอ่ะทำไมรีบไปอะไรเงี้ยก็บอกกันให้รู้เลยไงว่าเดี๋ยวแบบเดี๋ยวไปติ่งเกาหลีต่ออะไรเงี้ย เอาพูดมากพูดมากพูดมาก
อืม
เฮ้ย
อะไรนะครับ
ประชาไม่ไป เราถามแล้ว
อืม
โอ๊ย คนเรื่องเกาหลีนี่ยาวเลยว่ะเฮ้ย คุยเรื่องเกาหลีไม่ได้หรอ
เราจะบอกแต่แรกแล้ว
ว่า
บอกไม่ทัน
อ๋อไม่คุยเรื่องเกาหลีใช่ไหม
ใช่ แฟนคลับเราติ่งเกาหลีเต็มเลย บางคนก็บอกอย่างที่ต้นบอกแหละรีบๆเต้นหน่อยนะจะไปดู SM
เออเออเออ นะ เพลงต่อไปเพลงอะไรอ่ะ อ๋อเพลงนี้เป็นเพลงที่ดังมากแต่ว่าเราร้องอีกแบบหนึ่ง Call Me Maybe รู้จักไหมครับ รู้จักใช่ไหม รู้จักช่วยกันร้องได้นะเดี๋ยวเราให้ร้องท่อนฮุกโอเคไหม
อ้าวดู คิวเพลงผิดอีกแล้วอ่ะ
Hey I just met you
เราก็นึกว่าถึงคิวแล้วนะ
ไปพักก่อนไปพักก่อนเดี๋ยวเรียกเดี๋ยวเรียก
โอ้
เพลงนี้เป็นเพลงของ Carly Rae Jepsen นะครับก็ถ้าเกิดว่าใครร้องได้ช่วยกันร้องได้ส้มเชื่อว่าทุกคนน่าจะเคยได้ยินนะเป็นเพลงที่ดังมาก นะ